เย้ กลับมาอยู่กับเรานะครับผมในช่วงสุดท้ายกับ KPN Live สด แสบ ซี๊ด ติดขอบจอนั่นเอง ตอนนี้หนุ่มขี้เล่นทะเลนปากกล้าของเราก็พร้อมที่จะมาแถลงให้ทุกคนได้รู้กันแล้วว่าเขาปากกล้าจริงหรือไม่นะครับผม ขอต้อนรับน้องอาร์ม KPN 6 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค
ะ
ผม
รับสวัสดีครับ
โอเคฝากสวัสดีทักทายหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับอาร์มนะครับ KPN 6ครับหนุ่มขี้เล่นทะเลนปากกล้าครับ
นี่จะเน้นเป็นพิเศษตรงคำว่าปากกล้
ปากกล้า
ปาก
า
ใช่
กล้าไม่ใช่ปากกว้างนะครับ
แต่มันก็กว้างนะครับอาร์ม
อาจจะแบบใกล้เคียงกันนิดนึง
นิดนึงใกล้เคียงใกล้เคียง
อ่าฮะ
แต่จะบอกว่าโอ้โห ประเด็นที่ผ่านมานะในเสาร์ที่แล้วถือว่าเป็นคนที่มีคนพูดถึงเยอะเป็นอันดับต้นๆเลยที
ครับ
พูดถึงหรือว่าด่าครับ
เดียว
พูดถึง
คำว่าพูดกับคำว่าด่า ด่าก็พูดออกมาเหมือนกันถูกปะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ก็พูดถึงเฉยๆไม่
โอเคโอเค โอเค
โอเค
ได้ด่าหรืออะไรแต่อย่างใด
ครับโอเคโอเค อันนั้นนั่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 น
เฮ้ยนางไม่ธรรมดาเนี่ยแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวขอถามนิดนึงค่ะ
ครับ
ชื่อของน้องอาร์มเนี่ยนะไม่เหมือนอาร์มที่เราเคย
ครับ
เออใช่จริงจริง
เห็นทั่วๆไปเพราะว่า เขาใช้เป็นออ่างสระอาแล้วก็คอ
ขอ
คอ
ระฆัง
ระฆัง
ระฆังเออ
กลันมอม้าคืออะไรทำไมต้องเป็นคอระฆัง
ต้องบอกว่าตอนแรกที่จริงผมเป็นรอเรือกรันครับ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วเกิดอยากเปลี่ยนชื่อเพราะว่าคุณอาที่อยู่เมืองนอกเนี่ยเขาไปดูดวงแล้วว่ามันเป็นกาลกินี
อ๋
อ๋อ
ก็เลยลองใส่ทุกตัวเลยตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกปึ้ง
อ ปรากฏว่า
มีคอระฆังตัวเดียวที่ใช้ได้
ที่ใช้ได้ถึงจะออกมาเป็นอาร์มอย่างนี้
อุ้ยตาย
แล้วความหมายก็ไม่มีเลยไม่มีความหมายครับก็
ได้
ค่ะ
เลยใช้ความหมายเดิมว่า เครื่องหมายแห่งเกียรติยศแต่ว่าเติมไปหน่อยเพราะมีคอระฆังแล้วที่กึกก้องดังระฆังเก่ง
ปากเขาไม่ธรรมดาจริงๆนี่คือเพิ่งเปลี่ยนก่อนเข้าประกวด
อ๋อ
KPN หรือว่าเปลี่ยนมาสักพักแล้ว
โอ้เปลี่ยนตั้งแต่ม.5 แล้วครับ
อ๋อเปลี่ยนตั้งแต่ม.5 นึกว่าแบบว่าไปดู
อ๋อไม่ได้เกี่ยวแล้วข้องกับกระแสอะไรไม่ใช
ใช่แต่บอกว่าดวงเขาบอกว่า
ฤกษ์ดูยามก่อนแล้วก็แบบเปลี่ยนอย่างนี้
ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วจะมีงานทางด้านวงการอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าจริงๆแล้วมีความต้องการ
นิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็อยากจะมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ได้อ๋อ ก็เลยไปเปลี่ยนมา
ก็เลยเปลี่ยนให้มันเข้าทางนิดนึง
ใช่ครับ
อืมอย่างนี้นี่เอง
ตอนแรกนึกว่าอ่านแบบอคออคค
เออตอนแรกทุกคนงงว่าต้องอาร์มหรืออะไร
อาร์มหรืออ่านว่าอาร์มยังไงดี
บางคนก็จะเป็นอาคมอา
อาคม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
แต่จริงๆอ่านว่าอาร์มนี่แหละ
อ่าฮะ
อาม
อ่า
อาไปเฉยอาไปเฉยครับ
อาร์ม อ่าฮะ
โอเคนะ
โอเคอย่างนี้สองเทปที่ผ่านมาอย่างที่พูดเอาไว้ก็คือแบบว่าน้องอาร์มแบบว่าพูดแบบว่าตรงมากแล้วก็แบบว่าค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงแหละอย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่าหลายๆคนจะถามเพชรด้วยแล้วก็หลายๆคนก็ถามกันแบบเยอะมากว่ามันเป็นสคริปต์หรือเปล่าทุกคนอยากรู้มากๆหรือว่าน้องอาร์มเป็นคนพูดเองหรือแบบเรารู้สึกยังไงทำไมถึงพูดแบบนั้นฮะ
อ๋อครับ ความจริงแล้วรายการนี้มันคือมันไม่มีสคริปต์เลยนะครับ
ค่ะ
อือฮึไม่มีนะตกลงไม่มีแน่นอนนะฮะ
คือ ไม่มีนะครับไม่มีสคริปต์ครับก็คือเหมือนกับเรารู้สึกอะไรเราก็พูดไปอย่างนั้นแต่จะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือเป็นคนที่ตรงแล้วก็
อืม
คืออาจจะมีบางคำพูดที่มันแบบหลายคนคงรับไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
อือฮึ
แต่เราเป็นคนพูดเหมือนกับว่า ชี้ไปเลยว่าสมมติผมไม่ชอบพี่ก็บอกไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม อืม
อืม
ว่าจะไม่แบบว่าไปด่าหรืออะไรขนาดเนี้ย
จะไม่
อ๋อก็คือพูด
อ๋อคือเราไม่ได้แบบ
ใช่เป็นคน
ตรง
พูดตรงอ๋ออืมอืม
พูดตรงๆเฉยๆครับแต่ความจริงแล้วผมเป็นคนไม่มีอะไรเลยเป็นคน
ครับ
ๆอืม
แบบตรงๆอย่างนี้แหละง่ายๆถ้าใครรู้จักจริงก็จะเป็นคนบ้าๆบอๆมากกว่า
อ่าฮะคือ
อ๋อ
ใช่ครับ
เป็นคนตลกโปกฮาแต่ว่าถึงเวลาพูดก็คือพูดตรงๆแต่ไม่ใช่ว่าไปว่าเขาด้วยคำหยาบคายอย่างนี้
อ๋อใช่ครับใช่ใช่
อ่าฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่าก็คือเป็นอารมณ์นั้น
แต่เท่าที่ฟังเท่าที่ดู
อ่าฮะ ครับ
ไม่ได้ไม่มีอะไรนะคือจะบอกว่า ถ้าใครได้ดูวันเสาร์เนี่ยน้องอาร์มก็ค่อนข้างจะใส่อารมณ์พอสมควร
อ่า อ่า
เหมือนกับว่าเรามีเรื่องบาดหมางใจหรือมีอะไรกับน้องบ
อือฮึ
B
ี
อื
B KPN
ม
ขวัญใจของพี่
เจ้าบี
อ่า
แดง
ทำไมล่ะคือมีอะไรยังไงทำไม
ทำไมคือ ทำไมถึงไปพูดกับเขาแบบ
เราถึงไม่ชอบเขาเขาก็ดูมีความสามารถดีทำไมเขาถึงไม่
เออ
ไม่ต้องบอกก่อนว่าความจริงเราไม่ได้ไม่ชอบเขานะ
เหมาะสมเข้ามาในรายการ อืม
ครับ
คือเขาก็เคยอยู่สีน้ำเงินใช่ไหมครับตอน
อืม
ค่ะ
นั้นก็คือสนิทกันรู้จักกันคือแบบ
ใช่
ก็คุยกันก็คุยกัน
friendly อ่ะใช่เพราะเราก็เต้นเหมือนกันไงเรื่องของเรื่องแต่
อืม
เออ
ว่าหนึ่งคือเหตุผลที่เขาย้ายมาอยู่สีแดงปุ๊บ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เขาควรจะมีความเป็นสีแดงมากกว่านี้ครับ
มากกว่านี้อ๋อ
อ
เราก็เลยืพูดตรงไปว่าเขาไม่ควรอยู่สีแดงเลยแล้วก็ไม่อยู่คนสีแล้วก็ไม่ควรอยู่สีน้ำเงินเพราะเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ม อืม
คือเขาตัวเล็กอ่ะบีเขาเป็นคนตัวเล็กใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อืม
แต่ว่าพูดถึงเรื่องเต้นเนี่ยโอเคผมยอมรับว่าเขาเต้นเก่งมากเหมาะกับอยู่สีน้ำเงินแ
ครับ
อืม
ต่เหมือนว่ามันอยู่ตรงกลางไงครับพอตรงกลางปุ๊บก็เลยว่า
คือจะบอกว่ารูปลักษณ์เขาไม่
สีไหนก็ไม่ได้อย่างเงี้ย
ทำไมแค่ตัวเล็กอย่างเงี้ยเหรอแต่เขาก็
ได้ที่จะแบบว่าเหมือนเหมาะสมที่อยู่สีน้ำเงิน
เขาก็โอเคเขาหุ่นดี
เออเขาหุ่นดีนะ
คนนี้อ่ะก็บอกเขาตัวเล็กเมื่อกี้บอกเขาตัวเล็ก
ไม่แต่ จะบอกว่าตอนนี้เขาโอเคเหมาะกับสีแดงแล้วเพราะว่าเหมือนกับเขาพัฒนาแล้วอ่ะเขาใช่แล้วอ่ะ
อันนั้นนี่ก็กลับดิเมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าไม่เหมาะแต่ตอนนี้บอกว่าเหมาะอยู่สีแดงแล้ว
เอาตอนนี้คุณจะมาประกาศสด
ไม่คือเรารู้จักกับเขามามากกว่านี้แล้วไงตอน
อ่า
ครับ
แรกคือเหมือนกับเพิ่งจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่า คือตอนนี้คุณจะบอกว่าคุณยอมรับในตัวบีแล้วว่าคุณเหมาะสมที่จะอยู่สีแดงใช่ไหม
โอเค ยอมรับพี่ยอมรับยอมรับครับยอมรับ
เออ แล้วทำไมหูต้องแดงอ่ะ
บอกเป็นคนหูแดงอยู่แล้ว <laughs> จับผิดคนไม่ใช่ที่จับผิดเนี่ย
มีซาวสีแดงด้วย
<laughs> นะเอาแต่ว่าจริงๆแล้วก็ฟังดูแล้วเขาเป็นคนพูดตรงจริงๆนะแต่อาจจะงงๆนิดนึงตอนแรกพูดแบบนึงแต่พอเปลี่ยนมาสักพักนึงอ่ะเปลี่ยนใจแล้วเขาเริ่มชอบแล้วแต่อยากรู้ว่าพูดแรงแบบเนี้ยพูดตรงๆแบบเนี้ยไม่กลัวเหรอคนเขาดูแล้วเขาจะไม่โหวตเราไม่ชอบเราอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เออก็จริง นั่นสิ อ่าฮะ ครับ อืม
โอ้ยกลัวจะตายอย่างเงี้ย
โหนี่ขนาดกลัวเนี่ย
กลัวสิครับ
เออ
แต่ก็แบบว่า
แคร์ใช่ไหมเราแค่แคร์แบบในความคิดคนอื่นใช่ไหม
เราก็แคร์เราก็ไม่รู้ว่าคนที่แบบ มองเราอย่างเงี้ยครับจาก
ค่ะ
ทางทีวีใช่ไหมครับอาจจะมองว่าเราเป็นคนแบบว่าเป็นเด็กนิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นึงแต่ว่าจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าความจริงแล้วอาร์มไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะครับเป็นคนตรงเฉยๆแต่ว่าถ้ารู้จักจริงๆแล้วก็มาเจอตัวจริงๆเนี่ยน่ารักกว่านี้ครับ
ได้
โอ้โห
นะเออ
นอกจากจะปากดีแล้วยังปากหวานด้วย
นะ
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเพชรจะขอให้แบบว่าลองพูดตรงๆถึงแบบพี่หน่อยแน่เนี่ยน้องอาร์มอยากจะพูดอะไรกับพี่หน่อยแน่ไหม
เอาว่าผมเพิ่งเคยเจอพี่หน่อยแน่ครั้งแรก
ค่ะ
ในรายการใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เป็นคนพูดเก่งนะครับ พูดมากดีผมชอบ
อืม
พูดตกลงพูดเก่งหรือพูดมากครับมันจะ
อ๋อมันกึ่งๆใช่ไหมครับอ๋อเป็นคนพูดเก่งครับเป็นคนพูดเก่ง
มีเส้นบางๆขั้นอยู่นิดนึงนะฮะ ตกลงเป็นคนพูดเก่ง
น่ารักครับน่ารัก
ปกติคำว่าพูดมากของพี่เนี่ยพี่จะใช้ในลักษณะของความรู้สึก negative มากกว่า positive
อ๋อจริงเหรอ อ่าพูดเก่งพูดเก่งเป็นคนพูดเก่งฮะ
บอกมาคำเดียวว่าชอบไม่ชอบ
ชอบ <laughs> มาเลยดีกว่าครับมา
ยินดีมากค่ะ
พิธีกรเขาให้นั่งเก้าอี้ขาวตรงนู้นนะครับพี่
เอาเหรอ
ครับผม
พี่เปลี่ยนใจแล้วตอนแรกเมื่อวานนี้เชียร์น้องบีวันนี้เชียร์น้องอาร์ม
โอ้ตายแล้วทำไมเปลี่ยนใจ
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ
เลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะว่าให้น้องนั่งคนเดียวดีกว่า
ใช่แค่หรือเปล่าเนี่ย
น่ารักก็ถือว่าเป็นเด็กพูดตรงคนหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ
ครับผม
แล้วก็คิดอะไรก็พูดแบบนั้นนะคะก็ถือว่าตรงกับรายการแล้วก็ไม่มีสคริปต์จริงๆ
ผม อือฮึอือฮึ ครับ
มาถึงวันนี้อย่างที่เราเห็นว่าเป็นคนมั่นใจจริงๆนะ
อือฮึ
อีก2วันจะขึ้นเวทีแล้วเรามั่นใจกับการแสดงของเรามากน้อยขนาดไหนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จะตัดสินว่าคุณเก่งอย่างที่คุณพูดหรือเปล่า
ใช่แล้ว อืม
ตอนนี้มั่นใจมากครับเกินร้อยเลยเพราะว่าผมซ้อมแบบทุกวันเต็มที่สำหรับคอนเสิร์ตแรกแล้วก็อยากจะให้คนดูคิดว่าแบบสีน้ำเงินก็ไม่ได้มีแค่หน้าตานะครับไม่ได้มีแค่หน้าตาแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
เสียงร้องปีนี้ก็สู้สีแดงได้เหมือนกัน
นี
อืมโอ่เคงั้นสุดท้ายนี้แบบฝากคะแนนโหวตของเราหน่อยละกันถ้าเกิดอยากจะโหวตให้อาร์มเนี่ยต้องพิมพ์อะไรยังไงบ้างครับ
นะ
ง่ายๆเลยนะครับฟังดีๆนะครับอยากโหวตให้อาร์มนะครับพิมพ์ KPN และตามด้วยเลข6นะครับส่งมาที่ 4111955 นะครับครั้งละ3 บาททุกเครือข่ายเลยครับ
โอเคก็วันเสาร์นี้ก็ติดตามดูน้องอาร์มกันได้ว่าน้องอาร์มจะแดนกระจายขนาดไหนนะ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
รับรองว่ามัน
มาแน่นอนนะ
ติดขอบจอ
โอเค ดีมาก
เดี๋ยวเราจะไปรอดูกันสำหรับใครค่ะที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตในวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ
ครับ อืม ใช่แล้ว
สามารถพิมพ์เข้ามาขอบัตรได้ค่ะพิมพ์ทีเว้นวรรคนะคะแล้วก็ส่งมาเลยจริงๆไม่ต้องเว้นพี่พูดผิดทีแล้วส่งมาเลยค่ะ
ครับพิมพ์ทีแล้วก็ส่งมาเลยครับผม หนึ่งเก้า
4111955 นะคะ
ถูกต้องแล้ว
แจกให้2ใบ
ครับผม
สำหรับ 1ของการส่งเข้ามานั่นเองค่ะ
อืมโอเค
พรุ่งนี้จะบอกว่าเรายังคงอยู่กับเวที
พรุ่งนี้
KPN กันต่อแล้วก็
ใช่เป็นคู่สุดท้าย
ค่ะนั่นก็คือ
ใช่แล้วคือว่าเป็นสาวที่ว่าคนหนึ่งแบบว่า
หอมที่สุดในสีแดงครับ
ผอมที่สุดในสีแดง
นี่ไงเป็นคนพูดตรงมาบอกแล้ว
เห็นไหมครับพูดตรงเขาคือน้องลูกปลานั่นเอง
ผมล้อเล่นน้องปลาลูกปลา
ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็คือแบบว่าตรงกันข้ามเลยคนนี้อ้วนมาก
อ้วนที่สุดในสีน้ำเงิน
อ้วนที่สุดในสีน้ำเงินเลยนั่นคือน้องลูกเกด
อ๋อ
KPN 9
เป็นอะไรที่เหมาะสมกันมาก
ใช่คือเขาจะมาออกในพรุ่งนี้แต่ว่าเหมือนแบบถูกจับมาวางแบบตั้งใจไงไม่รู้นะแบบคู่กันเลย
ๆเชื่อว่าแสบซีดอย่างแน่นอนนะคะเจอกันเหมือนเดิมแบบนี้ทุกวันค่ะ
อ่าฮะใช่แล้ว
สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มนะคะรับรองว่าสดแสบซีดติดขอบจอแน่ๆส่วนวันนี้
ถูกต้อง
ขอบคุณมากๆสำหรับน้องอาร์ม KPN 6
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณคร
ของเรานะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ับ
คะ
ครับขอบคุณครับ
นี่อ่ะ
โอเค
วันนี้เรา3คนหมดเวลาลงแล้วค่ะลาคุณผู้ชมกันไปก่อนค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะกับรายการ KPN Live สดแสบซีดติดขอบจอค่ะสวัสดีค่ะ
สดแสบซีดติดขอบจอครับสวัสดีครับ
Best way. It's miserable and magical, oh yeah.